วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ สิบแปด เพศที่ต้องรู้ครับผม ตัวเองหิวข้าวแล้วอ่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมที Tseb CHANNEL นะครับ เบื่อไหมเวลาแบบที่ว่าต้องเปิดคลิปแบบอย่างเงี้ย โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอมัดผมมัดหน้ามัดตาให้มันดูไม่รกรุงรังนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ สิบแปด เพศที่ต้องรู้ครับผมคือแบบว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีเพื่อนที่แบบว่าชอบผู้หญิงชอบผู้ชายชอบทั้งชายทั้งหญิงชอบเพศเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะผมก็คลิปนี้ไม่ได้เหยียดเพศใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมทุกเพศมีความเท่าเทียมกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับผมผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับเพศที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่อาจจะเคยเจอหรือว่าบางคนเนี่ยอาจเป็นเพศนี้แต่ว่าไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะผมก็ลองฟังแล้วก็คอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยก็ได้นะว่าใครเป็นเพศอะไรบ้างแต่ก่อนไปรับชมกันเหมือนเดิมเนาะช่วยอะไรหน่อยถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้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 ให้หน่อยเดิม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูสิบแปดเพศที่ต้องรู้กันเลย เพศแรกที่เราต้องรู้จักเลยนะผมก็คือเป็นเพศที่แบบ normal เป็นปกติเลยนะก็คือเพศชายเพศแรกเลยเนาะเพศชายก็คือเป็นผู้ชายนะผมมีรูปร่างเป็นผู้ชายร่างกายกำยำและแข็งแรงนะผมและก็รู้กันอยู่ว่าเพศนี้ก็ต้องชอบผู้หญิงใช่ไหมซึ่งคนอาจจะมองเป็นแบบว่าเพศชายก็แบ่งเป็นเพศชายโสดแล้วก็เพศชายที่มีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เพศชายเนี่ยก็จะเป็นเพศที่ที่ที่รู้กันอยู่แล้วครับผมว่าชอบผู้หญิงกินเด็กกินผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิงนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ ต่อมาจะเป็นเพศที่สองก็ยังเป็นเพศ normal อยู่ดีครับคือเป็นเพศของผู้หญิงครับผมหรือเพศแม่นั่นเองนะผมเป็นเพศผู้หญิงที่ว่าแบบอาจจะมีอารมณ์ร้ายกาจนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าก็เป็นเพศที่ชื่นชอบในผู้ชายนะผมเพศนี้ก็แบบอาจจะแบบแบ๊วๆแบบ อะไรอย่างนี้แบบตัวเองหิวข้าวแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับผมเพศต่อมาเลยนะผมเพศนี้มีชื่อว่าเพศไบรท์นะครับผมเอางงว่าเพศไบรท์คืออะไรหรือหลายคนก็อาจจะแบบรู้จักไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกไม่อยู่ห่างปากมากเลยตอนนี้ <laughs> ขอดึงหน่อยเพศที่เป็นผู้หญิงครับผมที่ชอบทั้งเพศชายแล้วก็เลสเบี้ยนด้วยครับผมคือผู้ชายก็ได้เลสเบี้ยนก็ได้อย่างเงี้ยเออเป็นไงเท่ปะก็ถ้าใครเป็นเพศนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูนะครับผมต่อมาเลยเพศต่อมาเนี่ยจะเรียกว่าสามย่านครับผมถ้าผมเรียกเพศไหนผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมอ่ะเพศสามย่านเนี่ยเป็นเพศที่เป็นผู้หญิงที่เป็นได้ทั้งเลสทอมเป็นผู้หญิงทุกอย่างที่สามารถแปลงกายได้ทุกเมื่ออะไรอย่างนี้แบบว่าผู้หญิงหล่ออะไรอย่างนี้ใช่ปะมีปะมีใครที่ดูช่องผมแล้วเป็นผู้หญิงหล่ออะไรอย่างนี้ไหมต่อมาเลยนะครับผมเพศนี้จะเรียกว่าโบ๊ทโบ๊ทนี่ไม่ได้แปลว่าเรือนะผมโบ๊ทคือเรียกชื่อทางเพศนะครับเป็นผู้ชายที่คบได้ทั้งผู้หญิงทั้งเกย์คิงเกย์ควีนโอ้โห ทั้งรุกทั้งรับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ยกเว้นแค่กระเทยอย่างเดียวครับผมที่ไม่ได้คบด้วยในเพศของโบนนะครับผมเป็นไงพูดแล้วเสียวเสียวสันหลังวาบเลยดึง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  โอเคต่อเพศนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็มีเห็นอยู่ไปทั่วไปนะผมก็คือเพศของทอมก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีลุคเพศชายแบบเฮ้ยเอาไงวะทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นเพศทอมนะผมก็จะมีความเป็นผู้ชายหรือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยอาจจะมากกว่าอาจจะนะเว้ยก็ไม่แน่ใจในข้อมูลนี้เหมือนกันซึ่งเป็นทอมเนี่ยก็คือเป็นเพศหญิงที่ชอบเพศหญิงแต่ว่ามีมีใจเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบดี้ด้วยนะครับผมถ้าดี้คืออะไรเดี๋ยวต้องรอฟังไปเรื่อยๆอ่ะต่อมาเนี่ยก็มาพูดต่อด้วยความที่ว่าเพศดี้เนี่ยคืออะไรเลยนะผมเพศเพศดี้เนี่ยจะมาคู่กับทอมนะครับผมชอบผู้หญิงห้าวสาวหล่อหรือว่าทอมนั่นแหละครับผมพูดง่ายๆแต่ว่าผมเห็นบางคนแบบที่เป็นทอมนะโอ้โหโคตรเท่เอาตรงเท่กว่าผู้ชายอีกทอมบางคนอ่ะต้องยอมรับในเรื่องนี้เลยนะผมคือด้วยความที่แบบเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็หน้าเขาหวานเงี้ยแล้วก็แบบมีลุคเป็นผู้ชายโอ้โหแม่งโคตรหล่อเอาจริงต่อมาแล้วผมก็จะมาเป็นเรื่องของทอมเกย์ครับผม คือเป็นทอมเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นทอมที่ได้ทั้งผู้หญิงดี้แล้วก็ทอมด้วยกันเองนะผมนี่เลย ไหนใครเป็นเพศนี้บ้างแน่ มีทอมเกย์แล้วยังไม่พอนะครับยังมีทอมเกย์คิงด้วยครับผมเป็นไงเป็นทอมที่ชอบทอมด้วยกันเองและเป็นฝ่ายรุกครับผมเป็นไงโอ้โหธรรมดาที่ไหนอะโลกใบนี้ <laughs> เน้นอีกรอบนึงผมเป็นผู้ชายนะครับผมและมีทอมเกย์คิงยังไม่พอยังมีทอมเกย์ควีนด้วยครับผมก็มีคิงก็ต้องมีควีนตามปกติเลยเนาะก็เหมือนกันผมเป็นทอมที่ชอบทอมแต่ว่าเป็นฝ่ายรับครับผม อะไรวะเนี่ย ผมว่าคลิปนี้จะไม่มีดราม่านะนะมีทอมเกย์คิงใช่ไหมมีทอมเกย์ควีนยังไม่หมดแค่นั้นเว้ยยังมีเพศที่เรียกว่าทอมเกย์ two way เออเป็นไงทอมเกย์ two way เป็นไงล่ะอยากรู้ไหมคืออะไรก็เป็นทอมที่สามารถรับได้ทั้งรุกแล้วก็รับเลยนะผมเป็นไงล่ะเป็นไง โอ้ยเจ็บมือเนี่ยเป็นทอมที่รับได้ทั้งรุกแล้วก็รับเลยนะผมก็ดูตัวเองนะผมว่าใครเป็นเพศไหนบ้างนะครับผมเมื่อกี้เราพูดของเรื่องทอมไปแล้วนะเรามารู้จักกับเกย์บ้างดีกว่าเกย์คิงก่อนเลยเกย์คิงคืออะไรชายที่ชอบฝ่ายชายด้วยกันเองนะผมแล้วก็เป็นฝ่ายรุกด้วยไงเออไม่ชอบแบบนอนเฉยๆอะไรอย่างงี้ชอบเป็นฝ่ายรุกอะไรอย่างงี้ <laughs> มีเกย์คิงก็ต้องมีเกย์ควีนครับผมเกย์ควีนเนี่ยคืออะไรก็เหมือนกันนะผมเป็นชายที่ชอบฝ่ายชายนะผมแต่ว่าเป็นฝ่ายที่รับครับผมถ้าอยากรู้ว่ารุกกับรับคืออะไรก็ไป search ในเน็ตเอาเองเลยกันนะผมช่องนี้ก็มีเด็กดูอยู่ด้วยนะไม่อยากพูดเยอะเหมือนกันต่อมาเลยนะผมเพศนี้เนี่ยก็เจอได้ทั่วไปเลยเช่นกันก็คือเลสเบี้ยนครับผมเป็นฝ่ายหญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันเองนะผมสำหรับผมแล้วผมมองว่าแบบเออเพศนี้มันน่ารักว่ะคือผู้หญิงเนี่ยมันชอบผู้หญิงด้วยกันเองคือมันก็จะแบบแค่เพื่อนเพื่อนผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันก็นุ่งนิ่งแล้วแต่ว่าถ้ามีผู้หญิงกับผู้หญิงคบกันมันจะนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเข้าไปอีกอ่ะเออเข้าใจปะเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยเออนั่นแหละเพศต่อมานะผมก็คือเพศที่เรียกว่ากระเทยกระเทยเนี่ยเป็นเพศที่ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงแค่นี้แหละมีแค่นี้เลยผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงแค่นี้เลยโอเคต่อมานะครับผมว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเพศนี้เรียกว่าอดัมอ่ะงงชื่อใครหรือเปล่าไม่ใช่ เป็นชื่อเรียกเพศนะอดัมเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบเพศทอมอ้าวเป็นผู้ชายที่อาจจะชอบสาวหล่ออะไรอย่างนี้ get ปะต่อมาเลยเพศนี้นะเรียกว่าแองจี้นะครับผมแองจี้แองจี้คืออะไรแองจี้คือกระเทยที่ชอบทอมนะครับผมก็คือถ้าเป็นกระเทยแต่ว่าชอบทอมอันนี้เรียกว่าแองจี้นะผมไม่ได้เรียกว่ากระเทยโอเคและเราก็มาถึงเพศที่สิบแปดกันแล้วโอ้ยคลิปนี้ไวอ่ะน่าจะประมาณห้านาทีหกนาทีได้มั้งโอเคมามาดูเพศสุดท้ายกันเลยดีกว่าเพศเนี้ยมีชื่อเรียกว่าเชอรี่ไงเชอรี่เชอรี่เชอรี่แบบนี้ <laughs> เชอรี่เนี่ยก็คือชื่อเพศนะผมเป็นผู้หญิงที่ชอบกระเทยอ่ะงงปะเป็นผู้หญิงที่ชอบกระเทย get ปะแค่นี้แหละมีแค่นี้เลยผู้หญิงที่ชอบกระเทยเออก็ไม่มีอะไรมากแล้วถ้าทุกคนที่ได้ฟังสิบแปดเพศที่ต้องรู้ไปแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเพศไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะผมตอนนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วนะครับผมก็ทุกเพศมีความเท่าเทียมกันหมดนะครับผมและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ตอนแรกกะว่าจะเอาไปอยู่ในคลิปสาระแล้วแหละ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับเน้นอีกรอบหนึ่งว่าผมเป็นผู้ชายนะผมเป็นผู้ชายก็คือเป็นเพศที่ชอบผู้หญิงนะครับผมขอบคุณครับสำหรับวันนี้ Tseb CHANNEL ขอลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้นะไปแล้วบ๊ายบาย